คุณฟีฟ่าคะ สัญญาโปรเจกต์นี้บริษัทของเราก็ทำเสร็จมาตั้งหลายเดือนแล้วนะคะตอนนี้ก็รอแค่คุณฟีฟ่าเซ็นเราก็สามารถเริ่มงานโปรเจกต์ได้เลยค่ะ
สัญญาโปรเจกต์มูลค่าตั้งหลายสิบล้านพวกคุณเองเนี่ยก็ใช้เวลาทำตั้งหลายเดือน ผมว่าโปรเจกต์นี้เนี่ยก็ น่าสนใจดีนะ
ใช่ค่ะตอนนี้ก็เหลือแค่คุณฟีฟ่าเซ็นทุกอย่างก็เรียบร้อยแล้วค่ะ
<laughs> ยังไม่ต้องรีบหรอกครับ พอดีผมเพิ่งให้พนักงานของผมเนี่ยเพิ่งสั่งอาหารไปรอให้เราสองคนทานข้าวกันเสร็จเรียบร้อยก่อนส่วนเรื่องโปรเจกต์เนี่ยไว้ค่อยเซ็นกันทีหลังก็ได้ครับ
ได้ค่ะงั้นคุณฟีฟ่าลองดูสัญญาโปรเจกต์ก่อนนะคะ
ครับครับ ก็ใช้ได้เลยนะเนี่ย
สวัสดีค่ะ อาหารที่พวกคุณสั่งมาส่งแล้วนะคะ
นี่คุณ ลองดูเวลาหน่อยสิ ทำไมถึงมาส่งอาหารช้าขนาดนี้ อาหารพวกนี้เนี่ยคงเย็นหมดแล้วมั้งยังกินได้อยู่อีกเหรอ
คุณคะ ฉันต้องขอโทษด้วยนะคะ พอดีว่าลูกค้าก่อนหน้านี้เขาไม่รับสายของฉัน ฉันก็เลยเสียเวลารอเขานานมาก และตอนที่ฉันมาส่งอาหารให้คุณรถก็ยังติดมากอีกด้วย ฉันต้องขอโทษจริงๆนะคะ ที่มาส่งอาหารให้คุณช้า
คุณทำให้ผมเสียเวลารอคุณรู้ไหมว่าเวลาของผมเนี่ยมันมีค่ามากแค่ไหน ผมไม่สนหรอกนะว่ารถจะติดหรือไม่ติด อาหารพวกนี้เนี่ยคุณเก็บไว้กินเองเถอะ เดี๋ยวผมจะโทร complain คุณเดี๋ยวนี้แหละ
คุณคะ ฉันขอลองเถอะนะคะ อย่า complain ฉันเลย ถ้างั้นค่าอาหารที่คุณจ่ายไปแล้ว ฉันคืนให้คุณก็ได้ค่ะ ถ้าเกิดว่าคุณ complain ฉันเดือนนี้ทั้งเดือน เท่ากับฉันต้องทำงานฟรีๆเลยนะคะ
<laughs> คุณคิดว่าคนอย่างผมเนี่ยต้องการเงินของพวกคุณอย่างนั้นเหรอ ไรเดอร์อย่างพวกคุณเนี่ยก็ตลกดีนะ ทำงานส่งอาหารแค่นี้เนี่ยก็ยังทำได้ไม่ดี ผมไม่สนหรอกไม่ว่ายังไงผมก็จะโทร complain คุณเดี๋ยวนี้แหละ ตอนนี้คุณรีบเก็บออเดอร์ของคุณแล้วไสหัวไปจากบริษัทของผมซะไป
คุณคะเดี๋ยวก่อนสิคะ คุณฟีฟ่าคะพอดีฉันยังไม่ได้ทานข้าวมาเลยค่ะงั้นอาหารพวกนี้ฉันทานเองก็ได้ค่ะ
เอ้ยไม่จำเป็นหรอกครับเดี๋ยวคุณรอผมแป๊บนึงรอผม complain เขาให้เสร็จก่อน เดี๋ยวเราสองคนเนี่ยเซ็นสัญญาโปรเจกต์กันเสร็จแล้วเดี๋ยวผมจะพาคุณไปทานข้าวที่ร้านอาหารเองนะครับเราสองคนเนี่ยก็ถือซะว่าจะได้ฉลองด้วยกันยังไงล่ะครับ
คุณฟีฟ่าคะ ฉันว่าคุณรังแกคนส่งอาหารแบบนี้มันคงไม่ดีมั้งคะ
คุณพูดแบบนี้หมายความว่าไง แล้วสัญญาโปรเจกต์เนี่ย คุณยังอยากจะเซ็นอยู่ไหมนะ
ไม่เซ็นก็ได้ค่ะ คุณฟีฟ่าคะฉันต้องขอโทษด้วยนะคะ เพราะคนแบบฉันจะมีข้อเสียอยู่ข้อหนึ่งเวลาฉันทำงานไม่ว่าฉันจะทำงานร่วมกับใครฉันไม่เคยมองว่าเขาจะมีเงินมากแค่ไหนหรือว่าเขาจะเป็นคนที่สูงส่งแค่ไหนก็ตาม ที่จริง ฉันก็คาดหวังไว้นะคะ ว่าฉันจะได้ลายเซ็นของคุณในสัญญาโปรเจกต์นี้ แต่พอฉันได้เห็นสิ่งที่คุณทำกับพนักงานส่งอาหารคนนี้ทั้งๆที่เขาก็ตั้งใจทำงานและเขาก็ทำงานของเขาอย่างสุจริตแต่คุณก็ทำแบบนี้กับเขาได้ลงคอ ฉันว่า คนนิสัยอย่างคุณฉันไม่สามารถทำงานร่วมกับคุณได้หรอกค่ะ
คุณนี่กล้าดีจริงๆเลยนะ ถ้างั้นคุณก็ออกไปกับเขาเลยสิ ผมก็อยากจะรู้เหมือนกัน ว่าเดี๋ยวคุณจะกลับมาผมอยู่ไหม
ค่ะ คุณคะเราไปกันเถอะค่ะ
ค่ะ
คุณคะคุณวางใจเถอะนะคะเดี๋ยวฉันจะโทรแจ้งบริษัทของคุณเองว่าเหตุการณ์ครั้งนี้มันเกิดอะไรขึ้นกันแน่ ไม่ว่ายังไงเดือนนี้ทั้งเดือนคุณก็ไม่ต้องทำงานฟรีๆหรอกนะคะ
ไม่เป็นไรหรอกค่ะ คุณคะ บททดสอบของคุณ คุณได้ผ่านเรียบร้อยแล้วนะคะ
บททดสอบงั้นเหรอ
ใช่ค่ะ เจ้านายคะ วันนี้บริษัทของคุณมะนาวจะเอาสัญญาโปรเจกต์มูลค่าหลากหลายสิบล้านมาให้เจ้านายเซ็นนะคะ เห็นว่าเขามาหาเจ้านายตั้งหลายครั้งแล้ว แต่ว่าเจ้านายยังไม่ยอมเซ็นสัญญากับเขาสักที
งั้นเอาแบบนี้ คุณมานี่หน่อยสิ เดี๋ยวคุณก็ทำตามที่ผมบอกนะ
ค่ะเจ้านาย คุณคะ คุณรีบเข้าไปหาเจ้านายของฉันเถอะค่ะ เจ้านายของฉันเขายังรอคุณอยู่นะคะ
ค่ะ ขอบคุณนะคะ
อ้าว ทำไมกลับมาเร็วจังเลยล่ะครับ คุณมะนาวครับ ผมก็มีนิสัยเหมือนกับคุณนั่นแหละครับ ถ้าเกิดว่าผมจะทำธุรกิจกับใคร ผมก็จะดูที่นิสัยของตัวบุคคลก่อน ถ้าเกิดว่าคนที่ผมจะร่วมลงทุนด้วย เขาเป็นคนดี มีจิตใจดี ผมคิดว่าคนแบบนี้แหละ ที่จะไม่ทำให้ผมผิดหวังแน่นอน ยินดีด้วยนะครับ คุณผ่านบททดสอบของผมแล้ว ต่อจากนี้ไปเนี่ย ผมคิดว่าบริษัทของเราทั้งสอง คงได้ร่วมงานกันอีกเยอะเลยนะครับ ยินดีที่ได้ร่วมงานกันนะครับ
ยินดีที่ได้ร่วมงานเช่นกันค่ะ